พามาดูเต่าครับ ตัวเป็นๆเลยครับ
หนีแล้ว
เต่าเต่า
ไหน
ตัวเบลเลอร์เลย
โอ้ย
มีเต่ามาแอบอยู่ใต้ท้องรถเรานะครับ
เดี๋ยวมาปล่อยมาปล่อยตรงนี้มาปล่อยตรงนี้
อย่าตัวเดี๋ยวมันกัด
ไม่จับจับเลย
โอ้โห
เอามานี่จับให้
กลัว
ไปปล่อยตรงนู้น
เอาไปปล่อยไหนอย่าอย่าไปโยนน้ำนะ มันมีมันเป็นเต่าบก
นี่ไงข้างหลังมึงอ่ะ
เกิมเต่าบกนะปล่อยน้ำตายเลยนะ
เอาไปปล่อยน้ำบางทีตายนะ
มาจากข้างหลังนั่นแหละ โอ้ไม่ปล่อยหลังบ้าน
ไม่ได้บางที
ไม่ไม่เต่าน้ำ
อ้าวไปไหนแล้ว
เขาลงน้ำนั่นแหละแล้วเดี๋ยวเขาขึ้นเขาเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำอยู่แล้ว
อ้าว อื
เอ้
ม
ยว่าไงลูก มาออกมาเร็วออกมาเร็ว
ตัวใหญ่ด้วยโอ้โห
กูเริ่มเพิ่มเลย
อ๋อมันหลบแดด
นี่พวกเราทำกรงหมาเป็นไหม
โอ้
กรงหมา
ไม่เป็นเลยครับ
ฮะ
กรงหมา
ต้องต้องต้องไปจ้างช่างเหล็ก
หมากี่ตัวครับ
ก็หมาป้าน่ะห้าตัวป้าจะสร้างกรง
โอ้โห
ห้าตัว
นี่จ้างช่างที่เขาทำรั้วเนี่ยเขาทำเป็น
ไหนออกมาเร็ว
เอาโต๊ะจับมันหน่อยจับไป
โอ้ย ตกใจ กลัวเต่า
นี่เต่าตัวเบลเลอร์เลย
โดนเต่ากัดเลยมึง
อยู่ข้างล้อพอดีจะไม้ไปแย่หัวโผล่
เอามันอยู่ลึกมันออกไม่ได้เนี่ย
ไหนอะโอ้เดินออกไปแล้วระวังรถชน
ไอ้ปุยมาไล่ปุยมาไล่แล้ว
เฮ้ยไปไปดูดิ
มิน่าหมาเห่าทั้งคืนรำคาญเลยพวกนี้
เหรอ โอ้ตัวโตใช่ แล้วเขามาจากไหนล่ะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้อยู่ๆโผล่มาสงสัยเดิน
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงเดินมาอยู่ตรงไหนมาอยู่ใต้รถเลยเหรอ
อยู่ใต้ใต้รถนะครับ
เอาเลยเดี๋ยวไปซื้อนี่แปดแปดหกเก้า
เต่ามันรอหน้าบ้านเลย
โอ้ย
ออกมาลูกออกมาเร็ว
เอ้า
ใส่เลื่อนมาจากรูนี้แน่เลย
ออกมาเร็วออกมาเร็วออกมาเร็วเออออกมาออกมา
มาแล้ว
ออกมาลูกออกมา
เดี๋ยวเอาผักมาให้กินก่อน
มาเร็วมาออกมา เร็วออกมา มาเร็วมาออกมาเร็วออกมา
กลัวอยู่ใน ข้างใต้
มันกลัวมันเดินหนี
มาออกมาลูกออกมา โอ้ยตัวโตมากเลย
ใส่กจะไปอยู่ข้างล้อ เฮ้ย เร็ว
มาออกมาเร็ว ไปลงน้ำลูกร้อนเร็วมาเร็วออกมา
กัดนะเนี่ย
มานี่ออกมาเร็วออกมาเร็ว ออกมาเร็วออกมาเร็ว มาเร็ว มาเร็วไปลงน้ำเร็วพาลงน้ำลูกเร็ว มาเร็วจะพาลงน้ำเร็ว
นี่ต้องรอดมาแล้ว
มาเร็ว มาเอามาเดิน
ออกแล้วอย่าไปดักหน้ามันเนี่ย
เออเดินออกมา